ต้องการผลิตสินค้า OEM ของพรีเมียมของชำร่วย หรือใครที่ต้องการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองในราคาต้นทุนจากโรงงานจีน ราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบ เลือกใช้บริการ Vcanbuy Cargo ได้เลยค่ะ เพราะเราดีลตรงกับโรงงานผู้ผลิตสินค้า OEM ในประเทศจีนเอง ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องหาโรงงานในประเทศจีน
มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มสั่งผลิตสินค้าไปจนถึงบริการส่งสินค้าถึงหน้าบ้าน และมีโปรส่งฟรีในไทยลดต้นทุนได้เยอะมาก
ลูกค้าจะได้รับสินค้าตรงตามความต้องการและตามงบประมาณแน่นอน ขั้นตอนง่ายสะดวกไม่ยุ่งยาก มั่นใจได้รับสินค้าแน่นอนค่ะ
ขั้นตอนการสั่งผลิตสินค้า OEM ง่ายมาก ลูกค้าเตรียมรายละเอียดสินค้าที่จะผลิต รูปภาพ สเปคสินค้า จำนวน ราคาตามงบประมาณของลูกค้า ติดต่อเจ้าหน้าที่ Vcanbuy Cargo เพื่อประสานงานหาโรงงานผลิตสินค้าโดยตรงจากจีน เพื่อให้ได้สินค้าตรงตามที่ลูกค้าต้องการ
ลูกค้าสามารถขอดูสินค้าตัวอย่างก่อนสั่งผลิตจริงได้ ถ้าดูแล้วสิน